สวัสดีครับ พบกับแบบฝึกคิดเลขเร็วชุดที่หก ไปฝึกกันเลยครับ
ข้อที่หนึ่ง จับเวลา เฉลย
สำหรับข้อนี้ครับ นำเก้านะครับไปบวกด้วยเจ็ดลบหกซึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับก็มีค่าเท่ากับสิบบวกกับศูนย์ก็เท่ากับสิบนั่นเองครับ
ข้อที่สอง จับเวลา เฉลย
สำหรับข้อนี้ครับเก้าลบด้วยห้าเท่ากับสี่นะครับ รูทเก้ามีค่าเท่ากับสามนะครับสามบวกกับสองมีค่าเท่ากับห้า สี่คูณห้าเท่ากับยี่สิบครับ
ข้อที่สาม จับเวลา เฉลย
สำหรับข้อนี้ครับศูนย์แฟกนะครับมีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับเก้าบวกหนึ่งมีค่าเท่ากับสิบ สองคูณสิบเป็นยี่สิบนะครับรูทเก้ามีค่าเท่ากับสาม ยี่สิบบวกสามเท่ากับยี่สิบสามนั่นเองครับ
ข้อที่สี่ จับเวลา เฉลย
สำหรับข้อนี้ครับเจ็ดบวกสองเป็นเก้า square root เก้าเท่ากับสามนะครับ สี่คูณห้านะครับเท่ากับยี่สิบนะครับ ยี่สิบคูณสามเท่ากับหกสิบนั่นเองครับ
ข้อที่ห้า จับเวลา เฉลย
สำหรับข้อนี้ครับสี่คูณสามเท่ากับสิบสองนะครับ หกหารด้วยสามเท่ากับสอง สิบสองบวกสองเท่ากับสิบสี่ครับ
ข้อที่หก จับเวลา เฉลย
สำหรับข้อนี้ครับแปดคูณสามเท่ากับยี่สิบสี่ เจ็ดยกกำลังศูนย์มีค่าเท่ากับหนึ่ง ยี่สิบสี่ลบด้วยหนึ่งเท่ากับยี่สิบสามนั่นเองครับ
ข้อที่เจ็ด จับเวลา เฉลย
สำหรับข้อนี้ครับ สี่ยกกำลังสามมีค่าเท่ากับหกสิบสี่ หนึ่งยกกำลังสามมีค่าเท่ากับหนึ่ง หกสิบสี่ลบด้วยหนึ่งเท่ากับหกสิบสามครับ
ข้อที่แปด จับเวลา เฉลย
สำหรับข้อนี้ครับ หกคูณหกเท่ากับสามสิบหก สามสิบหกบวกสองบวกสองเท่ากับสี่สิบนั่นเองครับ
ข้อที่เก้า จับเวลา เฉลย
สำหรับข้อนี้ครับ หนึ่งยกกำลังเก้ามีค่าเท่ากับหนึ่ง หกคูณสี่คูณหนึ่งเท่ากับยี่สิบสี่นั่นเองครับ
ข้อที่สิบ จับเวลา เฉลย
สำหรับข้อนี้ครับ สี่บวกแปดเท่ากับสิบสอง สองลบด้วยหนึ่งเท่ากับหนึ่ง สิบสองคูณหนึ่งเท่ากับสิบสองนั่นเองครับ